ออกไปหาหมูก็เข้า
ไตตันให้กับเขา เอาไปหาหมูจะเข้าเออ
จ้า
เจ้า
ร้อง หมดอือ
เอาไตตัน น้องไตตันได้อะไรมาให้พี่โอเนี่ย ไตตันได้อะไรเนี่ย
ได้ช็อกโกแลต
นม
ในช็อกโกแลตโน ช็อกโกแลต เจ้าแกะบังก่อนนี่เอา
ลุง
เจ้าแกะบังก่อนนี่ฮะ
นม
อ๋อ
โอ้ย
ไตตันไปเอาขนมให้พี่โอ เอาขนมเค้กให้พี่โอ
ขนมเค้กนี่ไงจ้านี่ไงจ้า
บัมบ้ามา
ฮะ
นี่แล้ว
บัมบ้ามา
มันบ่มี มา วันนี้แต่งตัวงามแถวนี้ ได้เลขตัวใดได้ยังเลขอ่ะ
อืม
มันได้
สี่สี่
จ้า
สี ยังก็ลูก
สี่สี่
ซีซี เออจำไว้เด้อเลขไตตันบอกซีซี ไตตันบอกซีซีพี่โอสิบอกหยัง
ไม่รู้ไง
บ่รู้ช่วงนี้ใบหวยบ่ออกครับพี่น้อง ตัวนี้เราใบหวยบ่ค่อยออก ไตตันบอกแต่ซีซี พี่โอบ่ทันฮู้
จ้าเขาไม่มีของแน่
ได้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 
ได้ลอตเตอรี่วันนี้ออกหางมัน
เออ โอ้ย
เออ โอเค
กินอะไรกินกินแล้วไปม้วนขนมแซ่บบ่ม้วน
เสียนะ
ร้านเจ้า
นะ
ไปไตตันไปเอาแล้วอันนี้กับแม่เร็วๆ
เดี๋ยวก่อน
โอ้ย เดี๋ยวก่อน
ห้องแม่งกวาดแม่งกวาดที่พ่อออก
เดี๋ยวรถดับเพลิง อิหยังนี่
แม่งกวาด
มัน แม่งยังก่อ
แม่งกวาด
แม่ง
แม่งกวาด
มันกินได้ไหมมันบ่
เฮ้ย ว่าแล้ว
มันทอดก็แซ่บเด้
มัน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  มัน กัด
เนี่ยทำทาย่านคือไรแต่ก่อนเจ้าทอดกินอยู่
มันกัดกัน มันกัด
<laughs> แต่ก่อนเจ้าก็ทอดกินอยู่
พอ
เออเออเออ เงินเพิ่นคือเก่าครับผม เงินนี่จะหายาก
อืม
หายากแห้งในซุมื้อนี้
มีของนัก
บอกบอกเพิ่นก่อนนี่บอกเพิ่นก่อนนี่
เรียน
โอ้ยเปล่าพอไป
คือคือ
ไรเจ็บท้องพอเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวอย่างเดี๋ยวออกไป
<laughs> เปิดห้องได้วะนั่น เห็นหุ่งว่านั่นเอ้า อ่าสิล็อกจักสั่นก็ล็อกห้องเจ้าไหม โอ้ย อีกสั่นหนึ่ง อ่าพวกกุญแจจะหาพ่อวะนี่จะหาพ่อวะนี่เอาเอาเปิดไฟให้ อ่าล็อกห้องจักสั่นกันนะ ผู้ใดสิมาขโมยมาลักของของพี่โอนะครับต้องผ่านลูกกุญแจเกือบสองร้อยดอก
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> สองร้อยดอกนะครับผมไว้ที่อยู่ในพ่วงวันพี่ ฮะไตรตั้นไตรตั้นสวัสดีครับ
นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ ไตรตั้นไตรตั้นไตรตั้นอยู่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านพี่ครับ
ครับผมแล้วไตรตั้นมาทำอะไรครับวันนี้
มา ซื้อรถดับเพลิง
ซื้อรถดับเพลิงเหรอ
แน่
ใครมา
ใครมาก็ไม่ลงมาบ้าน
ใครมาก็ไม่รู้ อ๋อ นั่นละ รถรถดับเพลิงไปทำอะไรครับเนี่ย
รถดับเพลิงรถคว่ำ
รถดับเพลิงคว่ำเหรอ
คงไฟมาเลย
รถดับเพลิงเสียเลยเหรอ ไปแล้วอ่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
หันมาทางนี้นี่ ครับผม
ไปเล
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ย
ว้า
พ่อทำอะไร
ทำอะไรพ่อดูการ์ตูนเนาะ
ตึกกระตูนหน่อยนะ
ดูการ์ตูนจิ๊กซอว์
ต่อ
อืม อร่อยไหม
เออ แล้วจะให้เด็กๆพอ
อืม อร่อยไหม
อร่อย
ซื้ออีกไหมถ้าเจอซื้ออีกไหม
อือหือ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไหนไหนแวะโคราชคะมาตอนไหน
รู้สันไอ้สันกีได้เนี่ย
ที่ไหน
ไม่รู้
หืม ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้